สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ จักรวาลกำลังจะมอบความโชคดีใดให้คุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ว่าจักรวาล จักรวาลกำลังจะมอบความโชคดีใดให้คุณ เรามาดูสถานการณ์ชีวิตคุณตัวคุณ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ จักรวาลกำลังจะมอบความโชคดีใดให้คุณ คุณจะได้พบกับช่วงความโชคดีเรื่องอะไร โชคดีใดให้คุณตัวคุณ ความไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอนคุณอยู่แบบพอเพียงพอใจในสิ่งที่มีที่เป็น ถ้าตัวคุณเอง แล้วคุณต้องการความสำเร็จในชีวิต การงานการเงินความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินเงินทอง ชีวิตต้องเพียบพร้อมทุกอย่าง เงินคือพระเจ้า ต้องการความสำเร็จ ความปรารถนาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือบางคนบางท่านก็อยู่แบบพอเพียงสมถะเรียบง่ายพอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่คุณทำได้ มีความสุขว่าเข้าใจชีวิตทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีทุกข์มีสุขมีดีมีร้ายมีรวยมีจน เข้าใจก็มีความสุข ทุกอย่างไม่เที่ยงเข้ามาในชีวิตคุณ อยู่ที่ใจคุณความพอเพียง แล้วคุณต้องการความสำเร็จทรัพย์สินเงินทอง ความก้าวหน้าทำให้คุณขาดการดูแลตัวเอง คนรอบข้าง ในชีวิตต้องประสบผลสำเร็จ ความรักก็ห่วงฐานะหน้าตาทางสังคม ความเจริญรุ่งเรือง ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ จักรวาลจะนำความโชคดีใดมาให้คุณ แล้วคุณก็มีความสุขนะ คุณเข้าใจชีวิต เทพพระอังคาร พระเพลิง แล้วคุณเมื่อคุณเข้าใจ แล้วคุณกำลังเผชิญการต่อสู้เอาชนะ ความสำเร็จรออยู่ในสิ่งที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนา ไม่ว่าเรื่องนะการงานการเงินความรัก ด้วยคุณต่อสู้เอาชนะอุปสรรค ด้วยเหมือนที่ผ่านมา ด้วยคุณเข้าใจแล้วทุกอย่างอ่ะไม่ไม่เที่ยงแท้ แล้วทำให้คุณทุกข์วุ่นวายวิตกกังวลในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร เพราะเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาทำให้คุณเข้าใจ และอนาคตที่มั่นคงด้วยความสุขุมใจเย็น ความรอบคอบ ไม่ใจร้อนวู่วามบุ่มบาม ค่อยคิดค่อยแก้อุปสรรค ปัญหา แล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จสมหวัง ทำให้คุณเข้าใจชีวิตเรียนรู้แล้วความบรรลุเป้าหมาย อันนี้พูดถึงความบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จรออยู่ จักรวาลจะนำความโชคดีใดมาให้คุณ ในสิ่งที่คุณมุ่งมุ่งหวังค่ะ การต่อสู้เอาชนะที่คุณเผชิญ แล้วคุณไม่ยอมแพ้ ด้วยความวิริยะอุตสาหะมานะพยายามของคุณ บรรลุเป้าหมายและความสำเร็จและความรอบคอบ แล้วคุณเข้าใจชีวิตทุกอย่างที่เกิดขึ้น ความยุติธรรม ได้รับความยุติธรรม หรือคุณต้องการความยุติธรรม ได้รับความยุติธรรม เที่ยงตรงเป็นธรรม จะเกิดขึ้นกับคุณ หรือคุณเป็นคนที่เหมือนรักความยุติธรรม จะคิดตัดสินใจอะไรด้วยความรอบคอบ ความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จสมหวังที่คุณคิด หรือคุณคิดตัดสินใจอะไรด้วยความรอบคอบ ใช้เหตุและผลในการคิดตัดสินใจ จะได้รับความยุติธรรมได้ดังที่คุณ ด้วยเหมือนไพ่ไพ่จะบอกว่าในหัวข้อจักรวาลกำลังจะมอบความโชคดีใดให้คุณ ได้ความยุติธรรม ได้ความเป็นธรรม เที่ยงตรงเป็นธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรม ด้วยเหตุและผลว่าคุณคิดตัดสินใจทำอะไรคือความสำเร็จความเที่ยงตรงเป็นธรรม ความสมหวัง หนุมานกับนางเบญจกาย ที่คุณคิด จักรวาลกำลังจะนำความโชคดีใด ถ้าคุณมีอุปสรรคปัญหา มุ่งหวัง ตั้งใจ ทุกอย่างไม่เที่ยง มีดีมีร้ายเข้ามาในชีวิตคุณ ความวุ่นวาย ความวิตกกังวล แล้วคุณสามารถเผชิญก้าวข้ามอุปสรรคด้วยความ ด้วยตัวคุณเอง ด้วยความไม่ประมาทของคุณ บรรลุเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ ที่คุณต้องการ ที่คุณเผชิญอยู่ ในอนาคต คุณจะได้รับความยุติธรรม สำเร็จสมหวัง เพราะคุณเข้าใจชีวิต จะทำให้คุณเข้าใจชีวิต ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน แล้วคุณสามารถ ด้วยตัวคุณเอง อันนี้ต้องความสำเร็จที่รวดเร็ว ความหนุมานกับนางเบญจกาย คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ และขันอาสารับใช้ทำงานที่เสี่ยงอันตราย ความรับผิดชอบต้องการความสำเร็จที่คุณคิดคุณต้องการ มุ่งหวังตั้งใจ ด้วยความไม่ประมาท อันเนี้ย แล้วชีวิตคุณยังมีสิ่งที่ขึ้นขึ้นลงลงให้คุณแก้ไขอยู่ตลอดเวลา แล้วระมัดระวังในการคิดตัดสินใจลงทุนทำอะไร ด้วยความรอบคอบ แล้วคุณจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนให้คุณสำเร็จ ต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว แล้วได้รับความยุติธรรม ความโชคดีใด โชคดีที่คุณเข้าใจชีวิต ในเรื่องของเข้าใจชีวิต เข้าใจอุปสรรคปัญหา มีความอดทน ไม่ ไม่กลัวอุปสรรค ไม่กลัวความยากลำบาก แล้วคุณเรียนรู้ชีวิต ความรอบคอบ และการเผชิญ แล้วอย่างไรอีก คาดหวังไว้พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรที่คุณเรียกร้องอ้อนวอนร้องขอ ที่คุณปรารถนา คุณจะได้สำเร็จสมหวัง ได้ได้รับความยุติธรรม มุ่งมั่นทุ่มเทในสิ่งที่คุณรอคอยที่คุณเรียกร้อง อ้อนวอนให้ได้ เฉลิมฉลอง ย้ำซ้ำพูดถึงความเฉลิมฉลอง ก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ คุณจะพบความสุข ถึงมีอุปสรรค หรือบางคนบางท่านมีอุปสรรคที่คุณเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่เข้ามาด้วยวิริยะอุตสาหะมานะพยายามของคุณ คุณจะได้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ทำ เรื่องที่คุณรับผิดชอบอยู่ จะเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีชื่อเสียง ขจรกระจายเหมือนกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์ ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุขความสงบร่มเย็นในสิ่งที่คุณปรารถนาที่เรียกร้องอ้อนวอนให้ได้มาในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วเหมือนความต้องการของคุณอะปรารถนาของคุณผลักดันให้คุณสมหวัง แล้วอย่างไรอีก ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไร คุณสามารถเอาชนะทุกอย่างได้แล้ว ในเรื่องสำเร็จ สมหวังที่คุณปรารถนา พระยาพาลีจับปูทศกัณฐ์ คุณอึดอัด วิตกกังวล หาทางออกไม่ได้ ยังวุ่นวายใจ แล้วคุณด้วยความมั่นใจ เด็ดเดี่ยวมั่นคง มีสติ ย้ำซ้ำ ใจร้อนวู่วามบุ่มบาม ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นได้ ด้วยความรอบคอบ ใช้เหตุและผล มานะพยายาม คุณจะ สมหวัง ความโชคดีใดในหัวข้อ จักรวาลกำลังจะมอบความโชคดีใดให้คุณ คุณออกจากอุปสรรคปัญหาที่คุณอึดอัดวิตกกังวลจะได้เฉลิมฉลอง ด้วยความรอบคอบของคุณ มั่นคงเด็ดเดี่ยวให้ให้หรือช่วงเวลาที่คุณต้องปรับตัว ไม่ว่าการใช้ชีวิตทุกอย่างการงานหรือชีวิตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ปรับตัวคุณเอง ปรับตัวเข้าเหตุการณ์กับเพื่อนคนรอบข้างในการงาน ด้วยความใจเย็นสุขุมรอบคอบที่คิดที่ตั้งใจไว้แล้วคุณจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จพระแม่อุมา ด้วยความกล้าแกร่ง กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง แต่ด้วยความรอบคอบ บางคนบางท่านก็เก่งแกร่งมาก ด้วยด้วยความพอดี อยู่ในสายกลาง นี่เก่งแกร่งให้รอบคอบในการคิดตัดสินใจและอย่าตัดสินใจด้วยความรวดเร็วนะคู่กับไพ่ถือตาชั่ง พินิจพิจารณาใช้เหตุและผล มองรอบข้างเที่ยงตรงเป็นธรรม ว่าคุณคิดตัดสินใจทำอะไรแล้วคุณจะสมหวังจะได้เฉลิมฉลอง มอบความโชคดีนะเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จ แต่ต้องรอบคอบ คิดตัดสินใจ ความยุติธรรม เที่ยงตรงเป็นธรรม ความสุขความสมหวัง พญาราชสีห์ประสบผลสำเร็จ เมื่อคุณต่อสู้ฝ่าฟันแล้ว จักรวาลจะมอบความโชคดีให้คุณนะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจะได้เฉลิมฉลอง แต่ทุกอย่างที่คุณคิดคุณตั้งใจ ไม่ได้มาเหมือน ง่ายๆ ต้องอดทนฝ่าฟันอุปสรรคจะได้รับ เมื่อคุณไม่ยอมแพ้พญาราชสีห์มีความมุมานะพยายามวิริยะอุตสาหะ เรียนรู้ศึกษาพัฒนาบรรลุเป้าหมายที่คุณคิดคุณต้องการได้ และแต่ละคนละท่านที่คุณมุ่งหวังตั้งใจการเฉลิมฉลอง แล้วคุณจะเข้าใจ เข้าใจที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้น อีกใบ พระนารายณ์บรรทมศิลป์ ความโชคดี มีความสุข ได้มีสิ่งปกป้องคุ้มครอง มีคนช่วยเหลือ เพียงแต่ถ้าตัวคุณเองลุกขึ้นมาสู้ต่อสู้ฝ่าฟันค่ะ พยายามซ้ำเหมือนเดิมค่ะ ได้ลุกขึ้นมา บางคนก็ท้อแท้เหน็ดเหนื่อยแล้ว มีแต่อุปสรรคปัญหา บางครั้งก็อยากสู้ บางครั้งก็เหนื่อยล้า เมื่อคุณมาสู้ต่อสู้ คุณจะได้รับการเฉลิมฉลองชัยชนะออกจากอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้ ดู ดูชีวิตคุณ จักรวาลกำลังจะมอบความโชคดีใดให้คุณ โชคดี ที่คุณจะสำเร็จสมหวังออกจากอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ด้วยความวิริยะอุตสาหะของคุณ และเป็นกำลังใจให้คุณจักรวาล จะมอบความโชคดีความประสบผลสำเร็จมุ่งหวังดังที่คุณตั้งใจ เป้าหมายที่วางไว้ จักรวาลกำลังจะมอบความโชคดีใดให้คุณ จะบอกอะไรคุณ มีเรื่องอะไรจะแนะนำคุณ จักรวาลจะบอกคุณว่า อยากบอกอะไรคุณ ไพ่ทำขวัญ อยากบอกอะไรคุณจักรวาล ในหัวข้อ จักรวาลกำลังจะมอบความโชคดีใดให้คุณ อันนี้พยายามสามความมุ่งหวังตั้งใจ เอาชนะอุปสรรคนะ เป็นกำลังใจให้คุณ ด้วยความไม่ยอมแพ้ของคุณลุกขึ้นมาสู้ หรือคุณคิดเลือกตัดสินใจทำอะไรไม่ได้ ดูเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนอื่นแต่คุณดูยากนะ ด้วยความไม่ยอมแพ้ คุณจะได้เฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จมีชื่อเสียงขจรกระจาย กลิ่นหอมเหมือนดอกไม้นานาพันธุ์ เนี่ยอดทนวิริยะมานะพยายามดู แล้วคุณก็จะได้รับความยุติธรรม แล้วจะบอกอะไรคุณ อยากบอกคุณว่าอย่างไร จักรวาลอยากบอกอะไรคุณ พักผ่อน ให้คุณพักผ่อน ถ้าคุณเหนื่อยล้ากับชีวิตในหลายๆเรื่อง พักผ่อน ดูแลหัวใจคุณ พักกายใจ อยู่กับธรรมชาติ เสียงเพลงบรรยากาศที่เหมือน ธรรมชาติให้พักใจหัวใจ แล้วอย่างไร พักผ่อนจิตใจดูแลหัวใจคุณ เพื่อคุณที่จะได้ต่อสู้กับอุปสรรคที่เข้ามา ผลกระทบ ที่ผลกระทบเข้ามามากมายในชีวิตคุณ ไพ่จะพูดถึงการผลกระทบอุปสรรคปัญหานะไพ่ก็ย้ำซ้ำ อันนี้จะบอกคุณว่าให้คุณพักผ่อนดูแลหัวใจร่างกาย อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับความสงบ เพื่อที่จะได้ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง กล้าแกร่ง อดทน เพราะอย่างไรคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลผู้คนที่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่ ให้คุณดูแลหัวใจคุณ งานใหญ่ งานใหญ่จะเข้ามา หรือคุณคิดหวังปรารถนาที่คุณหวังไว้ ที่สิ่งที่คุณต้องการน่ะสำเร็จ โครงการวางแผน ได้บรรลุเป้าหมาย สำเร็จอันยิ่งใหญ่ โครงการอันยิ่งใหญ่ เอาชนะ จะบอกว่า รักษาอาการให้ดูแล แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจักรวาลน่ะจะบอกคุณนะว่าให้คุณดูแล อันนี้ก็ให้คุณดูแลหัวใจคุณรักษาอาการสุขภาพจิตใจคุณพักผ่อนดูแลหัวใจ ทุกอย่างที่เข้ามากระทบคุณจะได้ต่อสู้เอาชนะที่ยิ่งใหญ่งานใหญ่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่คุณหวังคุณปรารถนา จะได้สำเร็จสมหวัง ใต้สำรับก็พูดถึงโดดเด่น จะมอบความโดดเด่นให้คุณแล้วคุณจะได้รับความโดดเด่น เป็นที่หนึ่ง ในในสิ่งที่คุณกระทำอยู่ไม่ว่าการงานชีวิตที่คุณอยู่ คุณจะมีความโดดเด่นเป็นที่หนึ่ง เป็นดาวระยิบระยับ ความโดดเด่นแสงสว่างในตัวคุณมากมายความสมหวัง ด้วยความดีแล้วอีก อีกใบว่าอย่างไร คุณต่อสู้อุปสรรค ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้เลยจักรวาลน่ะ จะบอกคุณให้คุณพักผ่อน ให้คุณดูแลหัวใจจิตใจ ทำชีวิตให้ผ่อนคลาย เพราะทุกอย่างสำเร็จอันยิ่งใหญ่งานใหญ่ความมุ่งหวังตั้งใจคุณน่ะ จะได้สำเร็จสมหวัง สัมผัสได้ในที่สุดมาก็คืออยู่ที่ตัวคุณเอง คุณสัมผัสได้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณมีลางสังหรณ์ญาณสัมผัสที่ดี คุณสัมผัสได้ ว่าคุณจะได้รับสิ่งใดเข้ามา คุณมีสัมผัสพิเศษ จะมอบความโชคดีใด ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความสุขความสมหวังที่คุณมุ่งหวัง และอันนี้จะบอกคุณให้คุณ เหมือนย้ำซ้ำอ่ะ ให้ดูแลสุขภาพ ดูแลชีวิตจิตใจคุณให้พักผ่อน แล้วคุณจะสัมผัสได้เมื่อคุณมีสมาธินิ่งคิดพิจารณาด้วยเหมือน ไม่ไม่ใจร้อนวู่วามอะเนี่ยอันนี้พระเพลิงใจร้อนวู่วามบุ่มบาม ความโกรธความอาฆาตพยาบาท ความเนี่ยจะปิดบังลางสังหรณ์ญาณสัมผัสที่ดีของคุณ คุณจะสัมผัสได้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี ควรเวลาตรง จะทำช่วงเวลาไหนจะประสบผลสำเร็จ พักผ่อนดูแลหัวใจ ของคุณดีแล้ว คุณจะสำเร็จอันยิ่งใหญ่งานใหญ่ ความโชคดีที่ยิ่งใหญ่เข้ามาสมหวังที่คุณร้องขอ อ้อนวอนปรารถนาไว้คุณจะได้รับความสำเร็จสมหวัง แต่ต้องเหน็ดเหนื่อย ต่อสู้ฝ่าฟันวิริยะอุตสาหะ ด้วยความไม่ยอมแพ้ รักษาสุขภาพพักผ่อนจิตใจ ต่อสู้แล้วคุณสำเร็จ จักรวาลจะมอบความโชคดีที่ยิ่งใหญ่สำเร็จอันยิ่งใหญ่แล้วแต่ละคนละขั้นที่คุณปรารถนาไว้ คุณจะสมหวัง อันนี้แม่หมอดูรวมๆในทุกเรื่องแต่แล้วแต่ละคนละท่านที่คุณกำลังต่อสู้กำลังเผชิญที่อ้อนวอนร้องขอมุ่งมั่นตั้งใจจะ สมหวังสำเร็จได้